้ลยเลยโอ้นนีว่าชิวมีป่าเนอมีเซยเก็บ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 เก,ก็บเอามเเกเก็ก็ก็บเก็กก็บเเก็ก็บเ็เก็ก็เก็เก็เ็เบ สวัสดีสบายดี PP FC ทุกคนเนาะสบายดี FC ฟังลาวหรือว่าฟังไทยเนาะอ่ามือนี้อยู่ในซองหลังปานลาวไตคือเกาอ่าเพรต้องถามเนอะว่าถือยังนี่ถือแยงเนาะสิไปสอนแม่นมาไปสอนกับล้านหน่อยสองคนไปสอนไปสอนทั้งห่วยยังเขาเอิญบ้านเท่านี่ห่วยเหิบห่วยเห็บเขาถือยังไปไงกระติกกระติกกระคองกระคองว่าขาเอิญค่ะ โดยฝนว่าเดี๋ยวอย่าลืมสไปเ <ไป S 1> บิง่งก้านาสอนข้องเห่าสอนเอากลุ่งเอาซิวนี่หละพี่น้องเอ้ยว่มีของกินของอยากยมเสารอทนตย์น้องๆพักห้อง,องเฮียนกันเลยไปสอนเนาะไปสอนเพื่อให้ยูหากินของของพวกเพ่อนอ่าก็อย่าลืมไปติดตามสองปันเราวายในเด้อแล้วก็คอมเมนต์ได้เนาะเดี๋ยวไปติดตามกันเลยนี่น้องป้านเป็นตะกอ่อกหายลานๆทั้งสองคนนะ ร้านผ้าเดินทางน้องทุกคนร้านผ้าเดินทางเดอ้อมืน,นี้ครบหอบซี่หาปีและน้องปันบริมาศนบริมาศนคือแต่กอนว่าเมื่อนี้ได้มีโอกาสอยากอยากมาสอนอยากกินกุ่งกินซิวคือแตะเกาแต่ข้าวตะกีแต่ข้าวตะก,ตตกีนี้ ตังยูแต่กับหวยตัวนี้แล้วเนาะยูแต่กับหวยตัวนี้จนใหญ่จนใหญ่กลับไปห้าเงินห้าคำกะคิดหอดบ้านเฮานี่แล้วเนาะคิดหอดหวยห้องคลองบึงก็ลเลยอยากมาซอนเดี๋ยวคจิตามล้านล้านไปเนาะจักลักนี่คนาประมาณ 2-3ลักกัวและประมาณ3ลักนี่แหละเนาะแต่บาน5หวยที่เป็นปลาน,นี่ธรรมาศาสตร์บานของปลาโอ้มีแต่กกใม่กกตอ หอดแล้วทุกคนหอดหอยเหอบข้องกห้าวแล้วสิาได้ทำการสอนเลยไนดะ้เดี๋ยวมัมนะือนเนาะ ันตะบุงใ่นี่หาอีกเนาะทำมา to be out. เดี่ยวได้หนีโหดร้ายเลยโอ้นึกว่าสิบูริป่าน้องมี่เซยอเก็บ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 เอามาขกเอามาขกมาขกมาขกโอ้นึกว่าสิบูริได้หันเออไปต่อนีิดิต่อีิดิต่อีิดิไปแล้วไปแล้วต้อมต่อมต่อม ป้านถือรีถือต่อนั่นนี่ซอนข้าวเดียวสือ่อ้ามวนมวนมวลนั่นไงแป๊บสินั่นหมอเก,ก็บเก็บเก็บใส่ข้าใส่น้ำก่อนเดนอะ อะไรเนาปปะปคดร้ายเลยปวดบรรยากาศน้อ,นองๆเก็บเอาอยู่หันแล้ว ดไลกดทุกคมันเลยพอเห็นอือดูเห็นจะเอา เอาได้นี่ปฟาคอ,อยตกใจเบืองดิอืมนี่คนกูเก็บเก็บเก็บแ,บแ,บแต่้านแรงแล้วร้านหน่อยก็มีแต่ผูเก่งๆนาะเก็บเก็บ กระสออจะได้ไม่นตน้อยเนาะแต่โตยังไงนี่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 ต้นนี่น้อยน่าเสีด้ไม่ได้หลุอบซนสซนัสิวิ่งได้สำเนียงบุญแล้ว Hehehehe <laughs> ได้ก <ể> ุ ừ, à, ่งบ่แบบนี้โ้กุ่งตัวหนึ่งในได้ป่านาะจับจับ Cùng ừ, ngoài này này, đấy nè, Xẹp đây nè. đây cụm nó ได้หนิเนาะเก็บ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 ใส่หละกปุ่ะอ้ยสบาร กินเด้อท right? ุกคนน็งด uh ีแล้วห well> ัวเมื่อ ลายบอโอ้ระพเขาได้นี่ปูดเด้ออยู่นี่อัดอัดอัดอพีนมองเห็นกะปูด้วยอยู่ใหนใส่ปากเขาเด็กอูมาเขาเดียวได้เนี่ยอันนี้เขาหนกน้ำกาะนเลยทุกคนอยานน่ามันตายเนอยาอย่าบัดเมื่อยจกินบาดเสบน,ดบนี่ประกังโอ้ด้ยลายเนาะ แต่ลายสำเน่เมื่อหาอยู่หากินแลบาดนี้เนาะม่วนบ่เดี๋ยวมาเบิ่ง่ะม่วนอยู่บ่ถามใหม่มาอีกบ่มื้อหน้าโอบ่ได้เมื่อยจัดีเด้เนาะอาบน้ํานาอีกนี่แล้วเนาะทุกคนสิได้ขอตลาพี่ๆน้องๆสํหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตลาพี่ๆ FC ทุกคน ลืมกดติดตามสองปันเราตายในเด้อเดี๋ยวคลิปนี้กับลบเพียงเท่านี้อย่าลืมพกพขอใหม่ในคลิปนะาลาไปก่อนบ๊ายบาย